ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ มีลงสนามทั้งหมดถึง เก้า คู่ครับและ สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ NBA ครับ ก็เป็นคู่แรกนิวยอร์กนิกส์ดวลกับ แอล เอ Lakers แปดโมงครึ่งครับและอีกหนึ่งคู่สเปอร์ดวลกับไมอามี่ฮีทครับส่วนคู่ที่สาม Portland Trail Blazers ดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns ตอน สิบ โมง ไปที่คู่แรกกันก่อนครับ ถือเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันครับนิวยอร์กนิกส์ดวลกับ แอล เอ Lakers แปดโมงครึ่งครับเช้าวันอาทิตย์ เล่นกันที่สนาม Madison Square Garden โดยนิวยอร์กนิกส์ชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบหก รั้งอันดับ สาม ในสายตะวันออก ส่วน แอล เอ Lakers อยู่อันดับ ห้า ในสายตะวันตกชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สิบเก้า line-up แบบตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่ง point guard จาเลนบรันสันวันนี้จะได้ดวลกับออสตินรีฟครับตำแหน่งนี้เจ้าบ้านถือว่าได้เปรียบ ส่วน shooting guard มิเกลบิดเจสครับดวลกับแม็กคริสตี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่ดูว่านิวยอร์กนิกส์ดูดีกว่า แอล เอ Lakers ส่วน small forward ครับโจสฮาร์ดดวลกับรุยฮาชิมุระครับตำแหน่งนี้มองว่าได้เปรียบครับฝีมือพอๆกันครับส่วน power forward โอจี อนูโนบี้วันนี้ศึกหนักจะได้ดวลกับคิงเจมส์ครับคิงตลอดกาลอย่างเลบรอนเจมส์ตำแหน่งนี้แน่นอนคงไม่ต้องเทียบครับ แอล เอ Lakers ถือว่าเหนือกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับสบายๆสำหรับคาร์ลแอนโทนีทาวครับวันนี้จะได้ดวลกับเซนเตอร์ตัวสำรองอย่างแจ็คสันเฮครับลงสนามมาเป็นตัวจริงแทนแอนโทนีเดวิสที่มีอาการบาดเจ็บตำแหน่งวงในก็ต้องบอกว่านิวยอร์กนิกส์กินขาดครับส่วนในเรื่องของเกมบุกครับนิวยอร์กนิกส์ซีซั่นนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า แต้มต่อเกมครับยืนอันดับ สี่ ในเรื่องของเกมบุก แล้วก็เกมรับรั้งอันดับ แปด ครับส่วนทางด้าน แอล เอ Lakers ครับเกมบุกในซีซั่นนี้ไม่ค่อยดี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด แต้มต่อเกมเท่านั้นครับเกมรับก็พอใช้ได้นะฮะเทียบ key matchup ในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านมีทั้งคาร์ลแอนโทนีทาวและจาเลนบรันสันครับซึ่งซีซั่นนี้จาเลนบรันสัน ยี่สิบห้าจุดเก้า แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเก้า จะได้ดวลกับเลบรอนเจมส์ครับคิงเจมส์คิงตลอดกาลในวัย สามสิบเก้า สี่สิบ ปีวันนี้เป็นตัวแบกทีมครับเนื่องจากแอนโทนีเดวิสมีอาการบาดเจ็บโดยเลบรอนในซีซั่นนี้ ยี่สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบเอ็ด ครับเทียบผู้เล่นตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งครับ แอล เอ Lakers ไม่น่าจะสู้ไหวครับเนื่องจากขาด เอ ดี ในเกมนี้ครับและนิวยอร์กนิกส์เองครับก็เป็นทีมที่รักษาเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมครับแถมเกมรับก็เล่นดีซะด้วย วันนี้คิดว่านิวยอร์กนิกส์น่าจะมีโอกาสชนะเป็นตัวเลข สอง หลัก ไปที่คู่ที่ สอง กันต่อครับ ก็น่าจะเดือดอีกหนึ่งคู่การพบกันระหว่างสเปอร์ครับซานอันโตนิโอสเปอร์ดวลกับไมอามี่ฮีทลูกบอลไฟครับ โดยเจ้าบ้านสเปอร์ชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบสี่ รั้งอันดับ สิบสอง ในสายตะวันตก ส่วนลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทชนะ ยี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบสาม รั้งอันดับ เจ็ด ในสายตะวันออก line up แบบตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่ง point guard เป็น ซี พี ทรี คริสพอลครับจะได้ดวลกับไทเลอร์ฮีโร่ตอนนี้ความสามารถในการสร้างสกอร์มองว่าฮีโร่เหนือกว่ามากครับ ส่วนสเตฟานคัสเซิลครับในตำแหน่ง shooting guard มือยิง สาม ดวลกับเดนแคนโรบินสันตำแหน่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมมองว่าทีมเยือนดูดีกว่าครับยิง สาม แม่นกว่า ส่วน small forward เดวินวัสเซลมือสกอร์ของสเปอร์จะได้ดวลกับเฮวูดไฮสมิธตำแหน่งนี้มองว่าเดวินวัสเซลถือว่าดูดีกว่าครับ ส่วน เอช บี ครับในตำแหน่ง Power Forward Harrison Barnes นะฮะ เกมนี้ปวดหัวแน่นอนจะได้ดวลกับแบมอเดบยอครับ โดดเด่นเรื่องของการ rebound ครับ ส่วนเซนเตอร์คุมในวันนี้เดือดแน่วิกเตอร์เวนบันยามาดวลกับคาเลนแวร์ครับ โดยเวมบรีครับวิกเตอร์เวนบันยามาสูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ เซนครับ ส่วนคาเลนแวร์สูง สองร้อยสิบสาม เซนครับ เรียกได้ว่าแย่ง rebound แน่นอนครับ ในแง่ของทีมครับ เกมบุกของสเปอร์ซีซั่นนี้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด แต้มต่อเกมครับ ดูดีกว่าไมอามี่เล็กน้อยครับ ซึ่งในซีซั่นนี้เกมรุกของไมอามี่ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า เท่านั้น แต่สิ่งที่โดดเด่นของไมอามี่ฮีทครับ คือเรื่องของเกมรับครับ ซีซั่นนี้มีเกมรับเป็นอันดับ เจ็ด ของลีกเสียแต้ม หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด แต้มต่อเกม โดยเกมนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างเทพวงในวิกเตอร์เวนบันยาม่ากับไทเลอร์ฮีโร่เทพวงนอกครับเรื่องของการยิง สาม โดยทางด้านเจ้าบ้านนำโดยเวมบรีครับซีซั่นนี้ ยี่สิบสี่จุดหก แต้มต่อเกมครับส่วนไทเลอร์ฮีโร่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของเวมบรีวิกเตอร์เวมบันยาม่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เกมนี้ก็น่าจะสูสีครับ แม้ผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่จะไม่ดีก็ตามครับ แต่การบุกมาเยือนในวันนี้ครับ ผมมองว่าเป็นบาสแพ้ทางน่าจะสู้กันได้กัดฟันเลือกมวยรอง ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม ครับ การพบกันระหว่างการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับ สิบ โมงเช้าครับเป็นคู่สายครับ โดยพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ชนะ สิบเก้า แพ้ ยี่สิบเก้า รั้งอันดับ สิบสาม ในสายตะวันตก ส่วนพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันชนะ ยี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบสอง เกมรั้งอันดับ แปด ในสายตะวันตก โดยเจ้าบ้านครับ point guard ยังคงใช้เอนโทนีไซมอนดวลความแม่นกับไทอุสโจนครับ ตำแหน่งนี้มองว่าไซมอนเหนือกว่า ส่วน shooting guard หน้าหล่ออย่างเดนนี่เอเจียครับจะได้ดวลกับมือสกอร์ขั้นเทพของฟินิกซ์ซันเดวินบูเกอร์ ตำแหน่งนี้บูเกอร์ก็ถือว่ากินขาด ส่วน small forward โทมานี่คาเมราครับจะได้ดวลกับไรอันดันดาวรุ่งของฟินิกซ์ซันตำแหน่งนี้ถือว่าสูสี ไปกันต่อที่ power forward ครับเยเรมี่แกรนจะได้ดวลกับมหาเทพ เค ดี เควินดูแรนต์หมายเลข สามสิบห้า แน่นอนมัจจุราชร่างเทพเหนือกว่าครับเควินดูแรนถือว่าดูดีกว่ามาก ส่วนเรียนเรเอตันจะได้ดวลกับนิกริชาร์ดดาวรุ่งของทางด้านฟินิกซ์ซันตำแหน่งนี้มองว่า ดี เอ เหนือกว่าครับพอร์ตแลนด์ได้เปรียบ ไปดูเรื่องของ performance ของทีมครับประสิทธิภาพเกมบุกของ Portland Trail Blazers ซีซั่นนี้ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ แต้มครับ ก็ถือว่าไม่สูงครับ ส่วน Phoenix Suns ครับซีซั่นนี้เกมบุกอยู่ในอันดับ สิบสี่ ของลีกครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมครับดีกว่า Portland ครับ ส่วนแม่ทัพของ Portland ยังคงยกให้กับเอนโทนีไซมอน สิบแปดจุดสาม แต้มต่อเกมครับ ส่วน Phoenix Suns มีทั้งเดวินบูเกอร์และ เค ดี เควินดูแรนต์ครับ ซึ่งเควินดูแรนต์เป็นผู้ทำสกอร์สูงสุดให้กับ Phoenix Suns ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบสาม ครับ เรียกได้ว่าแม่ทัพของ Phoenix Suns ทั้งสองคนครับค่อนข้างจะกินขาดพอร์ตแลนด์ครับ แต่อย่างไรก็ตาม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ มีความมั่นใจกันทั้งคู่ครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ แม้ชื่อชั้น Phoenix Suns จะดูเหนือกว่ามากก็ตามครับ ทุกสำนักมองว่าเป็นต่อแค่ สามสี่ แต้มเท่านั้นครับ ค่อนข้างจะเสี่ยงในการเลือกข้าง วันนี้มองว่าทั้งสองทีมคงไม่เน้นเกมรับสักเท่าไหร่ น่าจะเปิดหน้าแลกอัดกันยับครับ สองร้อยยี่สิบแปด น่าจะข้ามฟากได้ยืนฝั่งสูงดีกว่า โดยทัศนะของจารย์เจทั้ง สาม คู่วันนี้ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า สรุปให้ฟังสั้นๆอีกหนึ่งครั้งครับนิวยอร์กนิกส์ดวลกับทางด้าน แอล เอ Lakers เป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดในเช้านี้ครับ แต่ทางด้านทีมเยือนผู้เล่นไม่พร้อมมองว่านิวยอร์กนิกส์ครับน่าจะเป็นฝ่ายที่ดีกว่าครับเอาชนะได้เป็นตัวเลข สอง หลัก สเปอร์ดวลกับไมอามี่วันนี้เป็นบาสแพ้ทางยืนฝั่งลูกบอลไฟครับส่วนอีกหนึ่งคู่กดสูงไปเลย ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ